Yo welcome to Ruksi Gaming นะครับ วันนี้เจอกันกับสลิมนะจ๊ะ สลิมใช่ปะมันคือสลิมใช่ไหม เมื่อคืนเล่นไปบอกตรงนะครับว่าแพ้มา 6 เกมติดนะฮะ วันนี้ต้องล้างตาแล้วแหละกับสลิมนะฮะ ถึงแม้มันจะแพ้บ่อยเกินไปก็ตาม แต่คาดว่าคนไรจะบ้าแพ้ตลอดทั้งชีวิตวะ แน่นอนว่าต้องไม่ใช่เราอยู่แล้วครับ พอเล่นในมือถือเรารู้สึกว่ามันตีเร็วกว่าเดิม มันจะเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเซ โอเค ไม่มีใครมา ต้องโดดด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้ damage เพิ่มอีก 50 นะฮะ ฉะนั้นเลยถ้าโดดเป็นท่าที่จำเป็นกับเรามาก ปรับปรับปรับ รีบฟาร์มก่อน รีบฟาร์มก่อน นี่เนี่ยโอ้โหฟวยช่วยข้างบนนะฮะ ปรับปรับฝั่งนู้นบัตเตอร์ไฟเป็นคนป่านะครับผม damage มันค่อนข้างช้าๆนิดนึง ส่วน skill up เรา up อะไรดีวะ หอกแล้วกัน โดนทีน่าจะจุกอยู่ จะหรือว่าต้องอัพโดดนำดีวะ แม่งเอ้ย ไม่รู้อีก ไม่ได้มือถือมันเหมือนกับตีเร็วจังวะ เล่นในคอมแม่งตีช้าช้า จะ ก็ดูฟาร์มไวขึ้นเลยนะ สรุปมันตีเร็วหรือมันตีช้าเนี่ยตัวนี้ แวะไปดูบัตเตอร์ไฟก่อนนะครับ มันน่าจะอยู่บู หายไปแล้ววะ เช็ด อ๋อ ลิงเอาบูไปนะฮะ ซอยละ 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 ulti เลย เพราะว่าเปิด ulti แล้วมันจะซอย creep ป่าไวขึ้นนะฮะผม มันอยู่บนกันหมด อยู่บนกันหมด ไอ้เชี่ย ลิงมา เว้ยเอ้ย รอดไหมเนี่ย ไม่รอดถึงด้วย โอ้โห ปวดหัวเลย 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 เละ ใจเย็น แม่งเอ้ย ต้องมีการล้างแค้นแน่นอน พอ ไม่เอาแล้ว มังกรคนเดียว อุตส่าห์เปิด ulti นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ไวอย่างที่คิดนะฮะ ลิงฝั่งนู้นก็ช่ำจริงๆ รู้ดีเหลือเกิน แป๊บนึงไปช่วยน้องก่อน ไม่โดนวะ จ๊ะจ๊ะ มาดิ มาดิ stun มี stun มีทำไมทำไม ทำไมจ๊ะทำไมจ๊ะ step ได้อยู่ step ได้อยู่ ว่าต้องไปละ อยู่ต่อรับรองตายแน่นอนนะฮะโดดออกแล้วปาหอกใส่ปรับเบาแบบนี้ก็ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด <laughs> อย่าได้โกรธแค้นอะไรกูเลยไอ้สัสโอ้ shit น้ำตาจะไหลกูตายกู รีวิวตัวใหม่เหรอพี่ ไอ้นี่ก็รู้จักกูอีกบอกมันก่อน ไม่เอาโดนยำไปลง <laughs> เอ๊ะมันรู้จักกูอีกนะเดี๋ยวต้องมีการล้างแค้นแน่นอนนะครับ จับจักจัก เริ่มตีเร็วแล้วแหละแป๊บนึงเพื่อนโดนอีกแล้ว กูโดดมาแล้วกูโดดมาแล้ว สวยสวย แม่งเอ้ยโดนโอ้โหโดนสับเย็ดเสียวว่ะ เสียวว่ะ มันลึกมันลึก แม่งเอ้ยมันน่าได้จริงๆแต่ละตัว เอาเฮ้ยขวามือมีการบวกเกิดขึ้นว่ะเย็ด มันลึกมันลึกกูว่าตายหมดกูว่าตายหมดกูไปละ กูไม่อยู่นะฮะ รู้ว่าโดนขนาดนี้แล้วเราจะอยู่ทำไปอะไร โหอย่างเยอะเยอะมากด้วย ไม่รู้มันไม่มีที่อื่นให้ไปหรือไงกันอะไรประมาณนี้ นั่นล่ะเฮ้ยอย่าทำเขา โอ้ยเกือบตาย กูเกือบตาย โดนตันไปแล้วสัตว์ โชะ แม่งพลาดมังกรตัวเดียวอะชิบหายเลยเกมนี้ เวียนหัวแต่ว่าเล่นในมือถือแล้วบอกเลยว่าเล่นง่ายง่ายง่ายขึ้นเยอะเลย ทำให้ใช้สเต็ปได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะฮะ รับรองขออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โหดนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ต้องยอมให้เขาทำร้ายกันไปก่อนนะครับ จ๊ะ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  ขอฟาร์มแป๊บดิแม่งไม่ได้ฟาร์มเลยอะดูดิ ของแบบไม่มีอะไม่มีแบบจริงจังเลยอะ ปับปับปับน้องเราขยันออกกันจังวะ บอกน้องไงดีเนี่ยเฮียอยากฟาร์มก่อน เปิดอันติซอยซอย ตายหาหมดทีมนะฮะเฮียไม่อยู่คนเดียวนะฮะ จะ โดดเล่นเลยฮะ ป้อมบนนี่จะเป็นของเราแน่นอนครับผม มันคงไม่มาต่อ ซอยป้อมบนละ เรียบร้อยว่ะ รู้สึกว่าเทนจะมากูเสียวจัง โอเครอดอยู่ได้ของมาเยอะแล้วอะรอบนี้ น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ โอ้โห นั่นมันอะไร ไม่โหดจัง มา บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมา บัตเตอร์ไฟมาเฮียมาปุ๊บช็อกเลยน้องสกูปี้บอกว่าพี่ครับ น่าจะรับชะตากรรมนะฮะ สกอร์ห่างกันนิดเดียว ตีมันไม่ทันน่ะทำ damage ไม่ทันเลย ใจเย็น แบนเดี๋ยวนี้โหดแล้วหรอเปล่ากูกะหัก <laughs> จะ slow แล้ว slow แล้วมา มาดิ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 เออนั่นแหละ อย่าไปกลัวดิ ความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะฮะเอาชนะมัน จับจับจับโอ้ยโอ้ย น้องแม่งบวกกันอีกแกทั้งวันจริงๆไปช่วยทันไหมเนี่ย นี่ก็งกคีปจัง แป๊บนึงนะครับ เจ้าโกเลม มามีของแล้วเว้ย มีของแล้วเว้ย ลัมเบอร์หายไปไหนวะ มา เออนั่นแหละนั่นแหละ ซอยแทงแล้วกูอะซอยแทงแล้วเอาว่าวว่าวกันใหญ่ว่าวกันใหญ่ว่าวกันใหญ่มาดิมาดิมาดิ นั่นแหละ ตันตันตันโชว์โดนว่ะ แต่ไม่มีใครนำต่อนะฮะผมก็ต้องอดไปก่อน มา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  มาดิมาดิมาดิ สาเปิดอันตีนะฮะโอ้โหเสียดายเพื่อนดึงไม่โดน มันน่าจริง แป๊บนึงครับหนีก่อนหนีก่อน บวกกันอีกแล้วเว้ยบวกกันอีกแล้วเว้ยมามา แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เริ่มมีของแล้วเริ่มสบายแล้วครับตอนแรกแม่งพลาดไปเยอะเลยพลาดตรงเลสอะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จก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 อย่างเดียว ปับปับ น่าจะยาวเว้ย แชะแชะแชะ ปับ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 มันจะเกิดยังอีก2วินะฮะบัตเตอร์ไฟเกิดนะฮะ ฮัลลาฮัลลาอยากได้เขาอยากได้เขา มาดิ มาดิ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  ตีไม่ถึงตีไม่ถึงนั่นแหละ อุ้ยอีแวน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  ถอยก่อนนะฮะ สวยครับสวยครับ ฉับฉับนั่นแหละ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 เรียบร้อยนะฮะ แม่สเต็ปมันเฮี้ยจริงว่ะเฮี้ยจริงว่ะใช้คำนี้เลย เฮี้ยมาก คือแบบตอนแรกมันยังไม่คล่องเว้ย ดูตอนหลังดีเฮี้ยช็อกสัตว์ แป๊บนึงนะฮะอันติละ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ ปับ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 สโลแล้วจ๊ะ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 เรียบร้อยนะฮะ แม่งโหดชิบหาย แจกให้ตายใจ มีงี้ด้วย ตายใจจริงๆครับฝั่งนู้น มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนไง สุดยอดวะล่ะน้องๆเราฮะแต่ละคนน่ารักจริงๆ พี่ก็ชวนแต่เพื่อนเข้ามาเล่นนะฮะ ที่แบบเป็นเพื่อนพี่อยู่แต่เดี๋ยวพี่จะลบเพื่อนออกเยอะๆแล้วครับเพราะว่า เกมเนี้ยที่ชวนเข้ามาแต่ละคนนะครับไม่มีใครเข้ามาเล่นกับพี่เลย แบบ มีแค่น้องแบมแบมคนเดียวอะฮะแล้วก็อูฟูฟวยนะฮะผม ที่เหลือที่ออนไลน์อีก10 กว่าคนไม่มีใครเล่นเลย มองตรงว่าเสียใจมากนะครับผมสาวๆ ใช่สิเห็นเมื่อคืนพี่ live stream ตัวนี้แล้วมันกากใช่ไหมล่ะ เรารู้ว่าพี่ต้องเล่นตัวนี้ใช่ไหมล่ะเลยไม่ยอมเล่นนะฮะ บอกตรงครับเสียใจมากฮะตอนนี้ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อย ซอยแม่งเลย อ่านไม่อ่าน รีบซอยก่อน รีบซอยก่อน เรียบร้อยครับผม มา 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 ซอยอย่างเดียวแทงกูก็ซอย แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวตายหมดครับผม ไม่ต้องกลัวนะฮะ นั่นแหละ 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 เรียบร้อย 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 มา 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 บิน บิน บ๊ายบาย จบไป ซอยเพลินเพลิน ชิลมาก ชิลสุดๆเลย แจ๊ะ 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 ไม่ได้โดดเลยนะฮะ พี่เก็บโดดไว้หนีอย่างเดียวครับ ก็เลยอัปโหลดไปแค่หนึ่งนะครับผม จบเกมกันดีกว่านะฮะ พลิกแล้ว เย่ ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ น้องต่าย ต้องโดดจบด้วยความสวยงาม ฟู๊บ แม่ ไม่สวยเลยอ่ะ <laughs> ธรรมดา ถ้าให้เล่นมือในมือถือนะฮะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเล่นในคอมมันจะเป็นแบบว่า แย่อะไรอย่างงี้ในช่วงวิจัยแรกๆนะฮะ อยากบอกให้น้องๆเข้าใจกันด้วยนะครับผม บอกแล้วว่าแพ้จะไม่ลงนะฮะ แต่เอิญว่าชนะนะลูก ขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะ ของก็ให้ดูไหมวะ ยังเนาะ ยังเนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูของก่อนละกัน เดอะดวงบอกว่า นี่เดอะดวงแนะนำมานะฮะ น้องเดอะดวงจาก channel เดอะดวงทีวีเกมมิ่งนะครับผม แนะนำบอกให้ตีเร็วไว้ก่อนนะฮะ ก็เลยออกโซลิเวอร์มาเพื่อมันจะได้ตีเร็วขึ้น แล้วก็ออกไอ้สลิกสติงมาก่อนนะฮะ จะได้ตีเร็วแค่นั้นเองครับผม ที่เหลือก็เป็นมุรามาสะคิริคอนกับออมิยามเหมือนเดิม โอเคครับ เจอกันที่ถัดไปนะครับ รักทุกคนครับ สวัสดีครับ